เป้าหมายของการจัดตั้งโรงเรียนก็คือเราต้องการจะพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตามเป้าหมายของการศึกษานะครับ ให้เขายกระดับขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นทั้งร่างกายแข็งแรงมีจิตใจที่งดงามมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนที่น่าเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เด็กสมัยนี้นี่การเรียนนี่ถ้าไม่เอาชีวิตจริงไปใช้เนี่ยเด็กก็จะดูเหมือนว่ามาแสดงกันมาใช้บทแสดงตั้งแต่เด็กแสดงตลอดแต่พอไปบทจริงเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรจะทำยังไงนะที่เรียนมาแล้วก็มันใช้ไม่ได้เนี่ยนี่ผมกำลังคิดตรงนี้ออกแบบยังไงให้ชีวิตมันเป็นชีวิตเรื่องเดียวกัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพกับผมชื่อปรีชาพยายามหรือฮัจญีอิสมาเอลก็เป็นผู้รับใบอนุญาตและก็ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอุทยานศึกษากระบี่ด้วย ครับเรื่องความสำคัญของการศึกษานั้นนะครับเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับว่าทุกชาติทุกภาษาต่างก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาเพราะการศึกษานั้นเป็นเครื่องมือพัฒนาคนนะครับให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และก็สำหรับมุสลิมก็คือพัฒนาคนให้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ซึ่งคำว่ามุสลิมที่สมบูรณ์นั้นมีความหมายในตัวเองนั่นก็คือจะต้องสมบูรณ์แบบมุสลิมนั่นก็คือจะต้องมีความรอบรู้ทางด้านภาควิชาศาสนาที่เป็นวิชาพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าอิมานและตักวาซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนอกจากนั้นมุสลิมจำเป็นจะต้องเรียนรู้ความรู้ทั่วๆไปนะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกดุนยานะครับอย่างเท่าทันเพื่อต้องการที่จะนำพาหลักศาสนาของเราหรือนำหลักปฏิบัติของเราไปสู่นะชีวิตจริงได้อย่างประสบความสำเร็จครับ โรงเรียนอุทยานศึกษากระบี่นั้นเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2543 และก็โรงเรียนนี้ได้จัดตั้งขึ้นหลังพรบการศึกษาปี 40 เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนี่มุสลิมในกระบี่ยังขาดสถานที่เล่าเรียนที่เรียกว่าครบหลักสูตรผมในฐานะที่เป็นคนทำโรงเรียนประเภทมาตรา 15 วงเล็บ 2 อยู่ก่อนก็เห็นจังหวะเป็นโอกาสว่าเด็กเราจะได้เรียนอย่างเต็มที่ทั้งสองด้านนะครับแต่ก็คือทั้งภาคศาสนาและภาคสามัญก็เลย ดำเนินการขออนุญาตจัดตั้งและก็ช่วงต้นๆก็เปิดระดับอนุบาลก่อนและก็หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นประถมในปีถัดมาและก็เป็นมัธยมต้นและมัธยมปลายตามลำดับปัจจุบันก็โรงเรียนมีการเปิดสอนหลักสูตรนะทั้งศาสนาและสามัญทุกระดับก็คือตั้งแต่ระดับของศาสนานี่ตั้งแต่ระดับอิบติดาอีระดับ มุตวัสซิตและก็ระดับซานาวีส่วนของสามัญนั้นก็มีตั้งแต่ระดับอนุบาลระดับประถมระดับมัธยมต้นและปลายนอกจากนั้นเราจุดเน้นก็คือเราใช้ของศาสนานี่เราจะใช้ระบบสภาพแวดล้อมแบบอิสลามพยายามที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อต้องการที่จะพัฒนาเด็กไปสู่เป้าหมายตามปรัชญาที่เราตั้งไว้นั่นก็คือเด็กจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักอิสลามเป็นหลักนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเราต้องเรียนทั้งศาสนาและสามัญเราจะพบว่าในหลักการคำสอนของอิสลามนั้นเราจะพบว่ามีคำว่าฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์เราต้องอยู่ได้อย่างดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้าและก็เป้าหมายสูงสุดก็คือจะต้องขออัลลอฮ์ได้ปกป้องเราให้รอดพ้นจากไฟนรกและก็ได้เข้าสวรรค์นี่คือเป้าสูงสุดของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวนี้แล้วหลักคิดของเราก็คือเป็นหลักคิดที่เราจะต้องอยู่ได้ดีได้อย่างดีในดุนยาอย่างเท่าทันอย่างทันโลกอย่างทันเหตุการณ์ทันคนและทันโลก ลูกจะมีอนาคตที่เป็นอนาคตที่เป็นความหวังของพ่อแม่และของสังคมนั้น เชื่อว่าต้อง ใช้หลักศาสนาอย่างเดียวเพราะว่าศาสนานี่มันจะเข้าไปควบคุมกิเลสควบคุมอารมณ์และก็ให้ตักวาต่ออัลลอฮ์โรงเรียนนี่เน้นในเรื่องนี้เป็นอย่างมากกระบวนการสอนของเราตั้งแต่เราได้วางแผนร่วมกับครูในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมในการที่จะสร้างเด็กของเรานั้นให้เขาเข้าถึงหลักศาสนาให้มากที่สุดทั้งหลักความรู้หลักปฏิบัติหลักคุณธรรมจริยธรรมให้เขาสัมผัสเพื่อให้เกิดซึมซับเหมือนอย่างในปรัชญาของเรียนที่ว่าซึมซับคุณธรรมนะครับมันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าเราต้องการที่จะปลูกฝังให้แบบซึมซับให้ซึมลึกนะครับผมในฐานะผู้บริหารนี่เล็งเป้าไว้เลยว่าเด็กของเรานั้นต้องปลอดภัยจากยาเสพติดอันนี้เป็นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มันเป็นโรคที่ย่างกลายเข้ามาอย่างน่าเป็นห่วงมากเด็กมุสลิมปัจจุบันอย่างน่าเป็นห่วงแต่ว่าเกราะคุ้มกันที่เรียกว่ามั่นใจได้ถ้าเราใช้หลักศาสนาปลูกฝังศาสนาให้เข้าถึง ตั้งแต่ต้นมาถึงปัจจุบันนั้นนักเรียนที่เราผลิตออกไปคือเขากลับไปเป็นผู้นำที่บ้านอย่างเช่นรุ่นผมเองเนี่ยก็มีลูกศิษย์กลับไปเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเหล่านี้มากเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันเป็นนายกอบตเป็นอิหมัมคอติบบิลานั่นแสดงว่าผลของการผลิตที่เราผลิตไปนั้นเด็กก็กลับไปปฏิบัติตัวจนได้รับการยอมรับแต่ช่วงหลังๆนี่ก็หลังจากเปิดสายเรียนนี้มันเน้นมาสายของเขาเรียกว่าเจาะลึกในสายสามัญเพราะเป็นการเรียนหลักสูตรปกติเราก็มีนักเรียนที่จบไปก็เป็นข้าราชการเช่นเป็นครูอันนี้ครูนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับฟิสิกส์เคมีชีวะอังกฤษมาเนี่ยนะและก็นอกจากนั้นก็เภสัชมี อันนี้เหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการันตีว่าโรงเรียนนะครับสามารถผลิตคนนะให้เขาออกไปเป็นมุสลิมที่มีคุณภาพ มีแผนในอนาคตเนี่ยนะครับคิดว่าเราก็พยายามที่จะเล็งเป้าว่าเด็กเราจะต้องสร้างโอกาสให้เขาและก็เขาจะต้องก้าวให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้โดยที่ว่าโรงเรียนจะพยายามที่จะชี้นำเช่นอาจจะไปทำยังไงให้เด็กเราได้มีโอกาสเข้าไปในระดับแพทย์อย่างนี้เพราะแพทย์นั้นเป็นอย่างเช่นที่ผมฝันเอาไว้หนึ่งก็คือสูตินรีเวชนะครับหรือว่าแพทย์ผู้หญิงนะเพราะว่าคนบ้านเราเนี่ยเวลาผู้หญิงคลอดแต่ก็ต้องไปคลอดกับหมอผู้ชายซึ่งมันผิดหลักศาสนาเราเราก็ตั้งความหวังว่าเราจะออกแบบยังไงเราเห็นเด็กเก่งๆดีๆเราก็มีแผนคิดกันเราจะส่งเด็กอย่างนี้ให้เด็กคนนี้เข้าไปถึงแพทย์จริงๆทำยังไงก็เป็นความคิดเอาไว้นะครับเป็นความหวังเอาไว้ การเรียนนี่ถ้าไม่เอาชีวิตจริงไปใช้เนี่ยเด็กก็จะดูเหมือนว่ามาแสดงกันมาใช้บทแสดงตั้งแต่เด็กแสดงตลอดแต่พอไปบทจริงเนี่ยโอ้โหนะไม่รู้จะทำอะไรจะทำยังไงเลยที่เรียนมาแล้วก็มันใช้ไม่ได้เนี่ยนี่ผมกำลังคิดตรงนี้ออกแบบยังไงให้ชีวิตมันเป็นชีวิตเรื่องเดียวกันไม่ใช่ว่าตรงนี้สวัสดีครับผมจะมาแสดงแต่พอตรงนู้นไม่แสดงไม่ทำแล้วตรงนี้อัสสลามุอะลัยกุมอันนี้แสดงแต่พอไปไม่ได้อันนี้มันเขาเรียกเป็นบทแสดงเป็นนักแสดงทั้งหมดเพราะนักแสดงนี่นะไปดูได้เลยว่าชีวิตจริงไม่ได้เป็นตามที่ฝันไปตามที่เขาแสดงหรอกเพราะฉะนั้นมุสลิมต้องเป็นไม่ใช่บทแสดงมุสลิมต้องเป็นบทจริงนี่กำลังคิดอยู่ออกแบบทุกอย่างต้องเป็นชีวิตจริงตรงนี้ครับครับโอเคครับ